ฐานเงินเดือน 20,000 บาทก็มีบ้านได้ ถ้าคุณมีสิทธิสวัสดิการ สิทธิสวัสดิการก็คือสัญญาที่ทางบริษัทหรือหน่วยงานของรัฐร่วมมือกับทางธนาคาร เพื่อให้เราเนี่ยได้จัดหาที่อยู่อาศัยสำหรับตนเองได้ง่ายขึ้น พนักงานในสังกัดจะได้สิทธิ์ในการซื้อบ้านโดยอัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะ หรือในส่วนของตัววงเงินกู้ที่สูงขึ้น ทั้งนี้ยังเพิ่มโอกาสที่ธนาคารจะอนุมัติสินเชื่อให้ด้วยนะ ยกตัวอย่างในกรณียื่นกู้ไม่ต่ำกว่า 30 ปี และปลอดภาระ ด้วยวงเงินกู้บ้านที่ 2.9 ล้านบาท อาจจะต้องฐานเงินเดือนถึง 30,000 บาทเลยนะ แต่หากมีสิทธิสวัสดิการฐานเงินเดือนที่ 20,000 บาท ก็อาจจะสามารถกู้ได้ในวงเงินเดียวกันสำหรับผู้ที่ไม่มีสิทธิสวัสดิการที่ฐานเงินเดือน 20,000 บาท ก็จะกู้ได้ในวงเงินที่ต่ำกว่า ในกรณีนี้วิธีแก้ไขง่ายๆ แค่หาผู้กู้ร่วมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่โครงการ EmbrioLite ฉลองกรุง 53 หมู่บ้านที่ให้ความเป็นส่วนตัวเพียง 68 ยูนิตเท่านั้น ในราคาเริ่มต้นที่ 2.69 ล้านบาทค่ะ โครงการ EmbrioLite ฉลองกรุง 53 อยู่สบายไม่ต้องคิดเยอะ